ไอ้คนที่น่ากลัวนี่คนไม่รู้
อืม
ว่ากูตายแล้วจะไปไหน
ครับ
ใช่ไหม ถ้าว่าคนจะไม่เกิดเนี่ย มันไม่ยากอย่างที่เขาคิด อันนี้นี่ท่านพูดให้ฟังนะ จะเชื่อไม่เชื่อ ไม่รู้แต่หลวงตาเชื่อ
ครับ
คนที่ไม่เกิดเนี่ยคือคนบันทึกบุญ เองสวดมนต์เนี่ยเองจะสวดบนไหนก็ได้สวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญมันทำบุญไปเนี่ยเองก็สะสมบุญ อารมณ์โลกเองก็ เปลี่ยนให้บันทึกบุญมาก
ครับ
ๆบันทึกมากๆแล้ว ท่านถามว่าเองจะมีความรู้สึกว่าเองมีบุญไหม เหมือนเองไปเรียนอะไรก็ตามน่ะ ถ้าเองขยันเรียนเองจะรู้สึกมาว่าเองรู้
ครับ
จบเหมือนกัน
อืม
พอมันมีบุญมากๆเนี่ย มันก็มีกำลังรู้แล้วว่า มันจะเกิดไม่เกิดมันรู้แต่มันจะเกิดหรือไม่เกิดแค่นั้นเอง นี้พวกที่รู้นี่ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะปรารถนาเป็นปัจเจก เยอะเลย เพราะปัจเจกเนี่ยมัน สร้างบารมีมันนิดหน่อย
ครับ
แค่อาศิติ2 3 2 3 2อสงไขยประมาณนั้น
อืม ไม่นานเหมือนโพธิสัตว์นะ
ถูก
ครับ
นิดเดียว นั้นมันก็เลยปัจเจกมากมากกว่าหนอพุทธภูมิหรือพุทธเจ้า
ครับ
พุทธเจ้ามันยาวยาวไกลเนี่ย แค่องค์ปัจจุบันเนี่ยนะปัญญาธิกะเนี่ย มันต้อง16แล้วตุ
โอ้โห
20
ครับ
16คือเต็ม
<laughs> แต่มาต้องมาเริ่มใหม่
อีก 4เนี่ยคืออีก4คือทำนายคุณต้อง4ประมาณนั่นแหละ
<laughs> ครับ โอ้โห
ก็ 20พอดี
รอ
ลองคิดดูไกลกันไหม
คนละเรื่องเลยครับ
เพราะฉะนั้นพระปัจเจกถึงสอนใครไม่ได้ แต่สอนให้ทำความดีได้
ครับ
สอนไม่เกิดเนี่ยไม่ได้ประมาณนั้นแหละ
อื ม เพราะฉะนั้นกรรมปัจจุบันเลยสำคัญคือเรา ยังไงก็ต้องทำต้องสร้างต้องทำเชื้อไว้
ถ้าเข้าใจปัจจุบันมันต้องเข้าใจอดีตอยู่แล้ว
ครับ อืม
ถ้าเราหยุดปัจจุบันเนี่ยมันจะรู้อดีตนะ ที่เราไม่รู้นะเขาอยู่ปัจจุบันอยู่ทางโลกมากอะ
ครับ
ไหนจะกินไหนจะนอนไหนจะทำงานไหนจะธุรกิจ คุณไม่ได้หยุดเลย คุณอยู่กับคลื่นทางโลกแหละ คุณมีความอิจฉาริษยามีคลื่นทุกวันของคุณก็คือคลื่น ชอบไม่ชอบสนุก
ครับ
ทุกข์ เพลิน ใช่ไหมอารมณ์เพลินใจดีใจเสียใจคับแค้นใจทุกข์ใจ เพลิดเพลินใจ
อ่า
ใช่ไหมอยู่อย่างเงี้ย
ตลอด
ไม่หยุดเลย
ครับ
ฝันก็ฝันไปทางโลก
<laughs>
แล้วคุณจะรู้ไหมอดีต
อืม
ขนาดคุณเป็นอย่างนั้นนะ เวลาคุณไปไหน เห็นคนทำงานเนี่ย คุณยังรู้เลยถ้าคุณมีอดีตบันทึกไว้ มันจะย้อนปั๊บเลย เฮ้ยอย่างนี้กูทำได้
ครับ อืม
แถมทำได้ยิ่งกว่ามันอีกเพราะอดีต
ครับ
แต่ถ้าคุณหยุดล่ะ มาสวดมนต์ภาวนาล่ะ คุณจะย้อนยิ่งกว่านั้นอีก
โอ้
รู้หมดว่าตัวเองทำอะไรไว้ เพราะตัวเองเนี่ย ทำกรรมอะไรไว้ไม่ว่าชาติไหนอ่ะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม มันก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ที่เราทำ
ไม่ได้ไปไหนแต่จิตเนี่ยตัวเราเองเนี่ยมันเป็นตัวบันทึก
ครับ
แต่ถ้าเรานึกมันมาไหม มา นี่อยู่แค่นี้การเวียนว่ายตายเกิด คือปัจจุบันมาจากอดีตการกระทำปัจจุบันเนี่ยคืออนาคต ท่านอธิบายบอกว่าเองจะเวียนบน เองก็ต้องอยู่กับพระ
อืม
เองก็เวียนมนุษย์ข้างบน
ครับ
สวรรค์พรหมแล้วก็มนุษย์ เองต้องเข้าถึงไตรสรณาคม ต้องเชื่อ ต้องมีความศรัทธา เชื่อเรื่องกรรม เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ ถ้าเองไม่เชื่อเองก็ต้องพิสูจน์ เพราะศาสนาพุทธศาสนาพิสูจน์เนี่ย
ครับ
ไม่ให้งมงาย
<laughs>
ไม่ใช่งมแล้วก็งายไม่ใช่
อ๋อ
ท่านให้พิสูจน์ก็คือการสวดมนต์ภาวนา
ครับ
ถ้าเองไม่ทำเองก็หลงทางโดนเขาหลอกไป
โอ้
ศาสนาพุทธไม่ได้ยากเหมือนที่เขาฝึกกันหรอก
ฝึกไม่ยากนะ
เองอย่าไปทำเรื่องง่ายมันยากท่านบอก เองไป หาที่ให้เขาฝึก
ครับ
หลวงตากเตไปหาที่ไง ให้กินนอนสวดมนต์ไง
อืม ครับ
ไม่ทำอะไร ถ้าทำได้ก็ สุดยอด
<laughs>
แต่ก็ทำยากหน่อยพอยุคนี้มันวัตถุมันเจริญ เอาแค่ห่างโทรศัพท์ได้เนี่ยก็ สาธุแล้ว โทรศัพท์มันกินเงินเนี่ย
กินเงินอะ <laughs> เงินออก
มันกินเงิน แล้วมันก็กินไฟด้วย
<laughs>
ถ้าไม่มีไฟให้มันกินเนี่ย มันจะตายเลย มันจะเป็น
พับกระดาษ
มันไม่มีชีวิต มันจะมีชีวิตก็ต่อเมื่อมันกินเงินและมันกินไฟ
อ๋อ
ใช่ไหม เหมือนเมื่อไม่กี่วันเนี่ยแถวประเทศไหนอ่ะ
ครับ
อย่างนั้นแหละ ตายสนิท หลวงตามาเชียงใหม่อยู่ปีหนึ่งมั้ง ปีไหนไม่ลืมไปแล้ว ปีแล้วแล้วนี่แหละ ไฟดับ1 ชั่วโมง เบิกเงินไม่ได้ กาแฟก็กินไม่ได้ ข้าวก็กินไม่ได้ <laughs> พอไฟ <laughs> พวกนี้กินไฟหมดเลยเนี่ยลองไฟดับเดี๋ยว โรงแรมนี้ตายสนิท อ้าวไม่มีไฟอ่ะใช่ไหมจบเลย
ครับ เราต้องย้อนยุคกันแล้วนะ
ใช่
<laughs> อืม
เข้าใจในการไม่ว่าใจเกิดนะ นั่นแหละถ้าอยากจำอดีตไว้ต้องหยุด ปัจจุบัน มันจะย้อนอดีตเหมือนพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี่แหละ ถ้าท่านไม่เห็นท่านก็ไม่นึกแล้ว ถ้าท่านไม่นึกอดีตมันก็ไม่ขึ้นมาท่านก็ไม่บวชละ ทีนี้ท่านไม่บวชท่านก็เป็นจักรพรรดิแล้วท่านเนี่ย
ครับ
เพราะท่านมีบุญไง
อืม
ทิ้งไว้ในโลกเยอะแยะ อย่างเราเนี่ยชาตินี้ทิ้งไว้สักอย่างสองอย่างหรือเปล่าเนี่ย โพธิสัตว์เหมือนหลวงพ่อนี่นะท่านอธิบายข้าเนี่ย พระพุทธเจ้าสี่องค์เนี่ยเกิดตามอายุไข เกิด สร้างแล้วก็ตาย แล้วก็เกิดเลย ทิ้งไว้เลยเกิดแล้วก็ทิ้ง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 ไว้ ชาติปัจจุบันเหมือนกัน100 ปีประมาณท่านเกิดที ก็ประมาณ70มั่ง80มั่ง90ท่านบอก โพธิสัตว์เขาไม่ อายุยืน เขาต้องเปลี่ยนร่าง เร็วเพราะเขาต้องการสร้างรูปและนาม สร้างคนให้เป็นคน สร้างคนให้เป็นมนุษย์
อ๋อครับถ้าคนมันยังมั่วๆอยู่นะ
ใช่แต่คนมันยังหมุนเวียนไป สร้างให้เป็นมนุษย์สร้างให้เวียนบนอะไรประมาณนี้
ครับ อืม
สร้างทำไม จะได้ช่วยท่านไง ท่านเกิดคนเดียวไม่ได้
ครับ
เองก็เหมือนกัน ถ้าเองเป็นใหญ่เองก็ต้องหลอกคนให้สวดมนต์ หลอกให้คนทำความดี
ครับ
ถ้ามันขึ้นสวรรค์หรือพรหมมันช่วยเองได้ไหมมนุษย์นะ ไม่มนุษย์เทวดาหรือพรหมถ้ามันลงข้างล่าง
อ๋อ
หรือเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ย เอง มีสิทธิ์จะช่วยเองได้ เพราะนั้นคนในถ้ำอ่ะยังไม่รู้เรื่องอะไรกันว่าจะเกิดด่ากันอยู่นั่นแหละ
อ๋อ ครับ ดีแล้วเราไม่ได้อยู่ในถ้ำ
ด่ากันทุกวัน พิมพ์ด่ากันด้วย ใช่ไหม มันไม่เข้าใจเรื่องบุญกับบาปเลยพวกเนี้ย ไม่เข้าใจพรหมปัญโยด้วยอ่ะ พรหมปัญโยท่านสอน เป็นใหญ่ในอนาคตคนเป็นใหญ่เนี่ยเราต้อง ไม่รู้อ่ะ
ครับ
คือไม่ต้องเกลียดใครมันจะว่าก็รักมันอยู่ มันว่ามากๆยิ่งดี
โอ้
ก็รักมันมากขึ้นไง
คนว่าเรามากๆดีฮะ
เรารักมันมากขึ้นไง
โอ้โห
โหยสุดยอดไหม ไม่เหมือนยายไหนอ่ะเจ้าวาด เพชรบุรีอ่ะ โดนเฮงลงไปนะ ตายเลย เฮงก็ไม่รู้ ไปได้ยินมาอีกที ไม่รู้อ่ะไอ้นี่มันอยู่ที่ไหนไม่รู้ก็ไปเล่นมันแล้ว บาปแล้วมึง เกิดมันปรารถนาเป็นโพธิสัตว์เป็นปัจเจกลา
โอ้
โหบาปไหม บาป หลวงตาหลอกมัน ได้ขนาดนี้แล้วก็โอ้โห เรามาตัด ขึ้นความดีของเขานี่ โอ้ไม่ผุดไม่เกิดละมึงอ่ะ ช่วยเหลือไม่ได้ใช่ไหมเพราะหลวงพ่อท่านไม่ให้ว่าใคร หลวงพ่อเนี่ย ใครจะดีหรือไม่ดีจะไปว่า มันไม่ดีเดี๋ยวมันชิน
อืม
ตอนนั้นไอ้คนเสือกมันก็เสือกตลอดแหละ เขาว่าเราอะดีที่สุด แสดงว่ามันสนใจเราใช่ไหม ก็ต้องแผ่ให้มัน
ครับอืม
จริงนะ ไม่เข้าใจกันมันว่าจะเกิดแล้วพวกเนี้ย
ครับ โอ้
ไปตามกรรมก็แล้วกัน
<laughs>
เดี๋ยวจะป่วย
โอ้
ถ้าไม่หยุดนะป่วย
ครับ
ป่วยเพราะอะไร อย่างเรามองไปว่าเขาไปบ่อยดีเกิดตอนว่าเนี่ยเขาสวดจักรพรรดิอยู่เนี่ยเอา ขึ้นเข้าไปเนี่ยกลับหาเรา หนักแค่ไหนอะ ปากเบี้ยวก่อนลำดับแรก <laughs> ช่วยเหลือไม่ได้นะจ๊ะ เหตุเกิดแล้วแก้ไขตัวเองเลยนะจ๊ะ
อืมกรรมใครกรรมมันนะ
อ้าวก็ถูกแล้วไง
ครับอืม
โหหลวงตากลัวจะหลอกคนสักคนมา ช่วยได้เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะ หลอก คนให้บวชหลอกคนให้ ใส่ชุดน้ำตาลเนี่ยไม่ใช่หลอกง่ายๆหลวงตาหลอกไม่ชีเช่นะตั้งเป็นปีอ่ะ
อ๋อไม่ใช่เช่ตอนแรกไม่ได้กะบวชนะ
ว้ายมันจะบวชที่ไหน
เอาไว้
มันขี้เกียจเรียนหนังสือ
อ๋อขี้เกียจเรียนนะ
ใช่ หอบกระเป๋าไปอยู่วัด
อ๋อ
มันขี้เกียจ
ครับ
หลวงตาสวดมนต์มันยังไปดู
ทีวีนะ
ทีวีข้างนอกเลยหนีไปดูทีวี ข้างนอก สองทุ่มครึ่งไง
อ๋อ
หลวงตาก็เอ๊ะทำไงวะไอ้สองคนนี้จะหลอกมันยังไงดีวะ หลอกมันโกนหัวก่อนดีกว่าวะ
<laughs>
หลอกโกนหัวก่อน
โอ
เสร็จแล้วก็หลอกมัน
้
ใส่น้ำตาล
อ่า
ไปถามมันดิ
ครับ
ก็จะหลอกได้โอ้ตั้งหลายเดือน
อืม
หลวงตาหลอกไปทีละคนน่ะ
เราคือผู้ถูกหลอกกันมานะฮะ
ถูก
หลอกมาทำความดี
ใช่
<laughs>
หลอกให้เป็นผู้มีประโยชน์
อ๋อ ก็ดูตอนนี้แม่ชีเช่ก็ไปไกลแล้วสร้างบุญได้ช่วยงานได้กระจายบุญโอ้โห
โอ้โหไปเลย หลวงพี่บางองค์มันบอกว่า พอไปสร้างให้หลวงพี่เขามีเซนเนี่ยโหมิชีเนี่ย โคตรสว่างเลย
ครับ
ไม่สว่างได้ไงไหนจะสวดมนต์ไหนจะแผ่เมตตาไหนจะโมทนาบุญไหนจะสร้างพระองค์ใหญ่อีกอะ
อืม ครับ โอ้
ไปคุยกับมันดิ
แม่ชีก็อารมณ์ดี
มันหัวเราะอย่างเดียวเลย ใช่ไหม อารมณ์ เขาต้องส่งอารมณ์เพื่อต้องการคลื่นของบุญ
อ๋อเพราะ
ที่เขากระจายออกไปเนี่ย
อืม
สมัยใหม่สมัยก่อนน่ะต้องสร้างพระ เขาสร้างพระพ่อหลวงตาเนี่ยองค์เล็กๆเนี่ย
ครับ อืม
พระพรหมพระหลวงปู่เนี่ย สาเป็นโอ้ย เป็นล้านองค์นั่นนะมั้ง เฉพาะองค์เล็กนะ แล้วตอนนี้เล่นองค์ใหญ่แล้วเนี่ย
<laughs>
อธิบายให้ฟังต่อไปมันจะไม่ได้ว่ากันไง
อ่า
ถ้าไม่พูดมันก็ว่าไปเรื่อยๆไง ฟังใครไม่ได้ในโลกเนี้ย ถ้าสัมผัสหลวงปู่ไม่ได้อย่าไป ฟังใคร เพราะเขาไม่รู้จริงเขาหลอกให้ ไปปะทะ ไอ้คนหลอกมันฉลาดกว่าไอ้คน โดนหลอกนะแต่ไม่หลอกเขาไม่ได้ <laughs> ถ้าไม่ฉลาดก็กว่าเนี่ยหลอกไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อืม เหมือนในยุคนี้ได้ยินอะไรมาฟังความข้างเดียวไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> ฟังแล้วเชื่อเลยไม่ได้เลย
อย่างตู้จาเหมือนกัน ตู้จาเหมือนกันใช่ไหม ฟังไปเรื่อยเฉยไม่พิจารณา เรียบร้อย อย่าลืมในโลกเนี้ยไม่มีอะไร 100% จริงไม่ถูก
ครับอืม
ไม่มี 100%
ครับ โอ้
ยังดีเอาแค่50หรือ60ก็พอแล้ว
อืม
มันจะเอาไป60 เดา50ก็โอเคแล้ว
ครับ ต้องเข้าใจความเป็นจริง
เราไม่ต้องออกแรง
อ่า
แล้วเราไม่ต้องทุกข์
ครับอืม
ไม่รู้ ตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองได้ก็โอเคแล้ว
ไอ้ตัวนี้มันต้องใช้ สติปัญญาหรือการพิจารณายังไงให้เราม
ฟังไม่ได้
องให้มันทะลุปุโป่งเนี่ย
ฟังเขาไม่ได้ ต้องดู2 คลื่นหรือ3 คลื่นเนี่ย พฤติกรรมมันเป็นยังไง
ครับ
เราไม่รู้จริงไปว่าเขาเลยไม่ได้
ตัดสินไม่ได้
แล้วไอ้คนลงโซเชียลเหมือนกันแต่ พอเขาบอกปั๊บก็ไปลงเลยเนี่ย
อ๋อ
ก็มีพวกถ้าพวกเชียร์ก็ไป ถ้าดีก็พวกเชียร์ก็ดีไปด้วยนะถ้าไม่ดีหลับไปด้วยไง
ครับ อ๋อ
ไอ้ที่คอมเมนต์ที่เขาว่าแปลว่าอะไรถูก
ก็ฝ่ายสนับสนุนนะฮะ
พอหลวงตาไม่มี YouTube ไม่มี Facebook อ่ะ
อ๋อการทำแบบนี้มันก็ต่อกรรมเหมือนกันถ้าดีก็คือดี
ต่อดิ
ถ้าไม่ดีก็ยาวเหมือนกัน
พวกกันไง
ครับ
พวกกันเนี่ยดีไม่ดีกูก็พวกมึงอ่ะไม่ได้เป็นกลางไง
อ๋อ
ก็หากินเองกันแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวนี้สาขาไหนไม่เรื่องเนี่ยคุยออกนี่ ทุกสาขา เนี่ยยังซื้อที่เนี่ย ขาดอีก3 ล้าน หาเองกันแล้วกัน
อ๋อ ตอนนี้ไม่กล้าทำอะไรกันเลยนะฮะ
เอาก็ถูกแล้วไง
หลวงตาบอกสวดมนต์ก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรถ้าไม่มีอย่าเพิ่งไปทำนะฮะ
โอ้ ถูกต้องเลยหลวงตาอยู่10 ปีในถ้ำไม่ทำอะไร
ไม่ใช่หลวงตาไปถ้ำปุ๊บแล้วก็สร้างเลย
ไม่มี ขนาดกันไดหลวงตายังไม่ทำเลย
ก็ได้ขึ้นถ้ำนะฮะ
ใช่ชาวบ้านเขามาทำให้
โอ้โห
เพราะเขาไม่มีพระไง มีบ้านอยู่10 หลัง
ครับ
มีอยู่2 ตระกูล ตระกูลจองลือปูปาปูป้อ3 ตระกูล
ครับ
เดี๋ยวนี้มีเป็น10 ตระกูลแล้ว
โอ้โห
200 หลังคาเรือน
ครับ หลวงตาช่วยเหลือหมดทั้งชาวบ้านทั้งเด็กทั้งโอ้โห
แจกหมดแหละ
ครับส่งเสียเรียนหนังสือ
โอ้เมื่อก่อน
ให้ทุน
หลวงตาอยู่ข้างบนนี่ให้เด็กมาสวดมนต์เสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องเสียงดังถึงข้างบนนะ
นั่งสวดข้างล่าง
ใช่
สวดให้ได้ยินหนึ่ง
ลงมาก็แจกคนละ50
โอ้โห และผลผลิต
มันไม่มาได้ยังไงหรอก
ฮะ
มันอยากได้เงินนะ
และเด็กที่สวดวันนั้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ขับรถอยู่ก็มี
อ๋อเป็นคนขับรถ
เป็นครูอยู่ก็มี
อ๋อ
ใช่ส่งเรียนเป็นครูก็มีแล้ว
ครับ
ใครขี้เกียจก็ไม่ได้เป็นนะ
ครับ
ส่วนใหญ่ส่งเรียนต่อไม่เรียนนะ ป.ตรีนี่ไม่เอา จบแค่ม.6
ครับ
ก็ไปทำงานแล้ว ทำงานเชียงใหม่แล้ว
คือหลวงตาหลอกให้คนมาสวดมนต์ให้คนมาเข้าในคลื่นนี้ให้มาเจอหลวงปู่ เขาก็ไปจัดการชีวิตของเขาเองต่อ
ใช่ ใช่ แค่เด็กหมู่บ้านเนี่ยไม่สังเกตเราทุกหมู่บ้านทุกหลังอ่ะมีรูปหลวงปู่นั่นน่ะ
โอ้โห ครับ มีแม่ชีเขาเล่าให้ผมฟังว่า เขาหลับไปหลวงตาแล้วเขาก็ฝันว่ามี ใครไม่รู้เอาเงินน่ะเป็นเงินโบราณมาให้เขาแล้วเขาก็รับเงินนั้นไว้ แล้วทีนี้พอเขา ได้สติขึ้นมาเหมือนเขาตื่นขึ้นมาฮะแล้วเขาก็หยิบนู่นหยิบนี่แล้วเขาก็ไปล้วงกระเป๋าปรากฏว่าในกระเป๋าอ่ะมีตังเต็มเลยซึ่งเป็นตังในตังปัจจุบัน
อ้าว อ้าวทำไม
โอ้
โอ้
เนี่ยแม่ชีเพิ่งเล่าให้ผมฟังที่
ถ้า
สาขาเนี่ย
แสดงว่ามิชีเนี่ย มี วิญญาณที่มีสตางค์ที่ซ่อนไว้สักที่ ตายแล้วเนี่ย
ครับ
ไปเอามาให้แก
อ๋อ
เหมือนแม่ชีลอยอ่ะ
ครับ
แต่แม่ชีลอยแกไม่ได้เอาไปให้แกให้เมาเอง แกบอกมีทองที่แกซ่อนไว้ สาขาลำพูน สาขาแรกทานั่นนะ
อืม ครับ
เขาฝันแม่ชีเช่เขาสนิทกัน
อ๋อ
ไปเอาทองอันหน่อยแล้วมาหล่อผ้าให้หน่อย เขาซ่อนไว้แม่ชีก็ประคับไป
ครับ
แม่ชีแดงนอนเฝ้านั้นนะไม่เห็น นอนเฝ้าทองอยู่ข้างๆนะไม่เห็น
<laughs> โอ้โห
ลักษณะเดียวกัน
ครับ
แต่อันนี้เขามาให้เลยอ่ะ แต่เราเพิ่งตายหมาดๆ
อืม มันของทิพย์มันแปลเปลี่ยนเป็นปัจจุบันได้เลย
ไม่ใช่ทิพย์ตุ เขาต้องเอาไว้สักไหนสักที่นึงนะ
แล้วมายัดให้เลยนะ
แล้วเขาก็เอามาให้
โอ้โห
หรือไม่ก็ มีผู้มีฤทธิ์
ครับ แล้วก็มีแม่ชีคนหนึ่งก็เพิ่งบวชใหม่หลวงตาเขาก็มาสวดมนต์เนี่ยแหละ เขาบอกว่าตอนเขาสวดเขาก็เห็นภาพแบบวิญญาณอ่ะหรือผีเนี่ยเขาบอกเต็มเลยมีแบบดีบ้างเละบ้างคือเขาอ่ะต้องต่อคิวเข้าศาลาเพื่อเข้ามาหา เข้ามารับบุญหรืออะไรเนี่ยเขาบอกต้องต่อคิวแล้วมีคนอ่ะรอเปิดบัตรคิวให้เข้าทีละด้วยนะฮะ
เขาท่าดีไว้ สาขาตูนี่มีผู้ดูแลแล้วล่ะ มีผู้รับบัตรคิว
พอหน้าประตูมีพี่ยักษ์กับ ท้าวชินปัญชละ
นั่นแหละแล้วตามนั้นนะตามนั้น
<laughs> เขาบอกเขาไม่เคยเห็นคือเห็นแล้วมันก็น่ากลัวด้วยบางวิญญาณคือเละๆก็มีวิญญาณดีๆก็พอมี
ก็ถูก
โอ้ ฮะ
นี้เขาก็จะติดแล้ว
ครับ
ถ้าทำไม่เห็นแล้วเขาจะติดแล้วนะ ติดลมแล้วครับหลวงพี่อยู่ไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้
เขาบอกรีบกลับมานะคะอะไรเงี้ยเวลาจะกลับเวลา
เห็นไหม ไปไหนไม่ได้
กลับมานะฮะ
เจ้าวาด <laughs> ไม่มี
ครับ สายใยเนี่ยหลวงตาสายใยในอดีตความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันหรือแม้แต่ทั้งดีและไม่ดีเนี่ยฮะ
มันอยู่ที่เรานะฮะ
ครับ
เราจะต่อดีไม่ดี ถ้าดวงไม่ดีแล้วก็ หยุดมันไง
อ๋อ
จะให้มันต่อ
ครับ
ถ้าเองไม่หยุดเนี่ยมันก็ต่อ
อ๋อ
เองจะหยุดมันก็คือเองก็ต้องเอาคลื่นมาอยู่กับข้ามาอยู่กับพระ
ครับ
คือสวดมนต์ไง แล้วสวดมนต์ จะว่าบทไหนก็ตาม สายใยของพุทธมนต์มาตอนนั้นน่ะ ถามว่าสายใยที่ไม่ดีมันจะมาไหม
ครับ
มันมาไม่ได้เพราะเราเป็นตัวดึงมาเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ย
อืม
มันมาจากอดีต
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่กับพระ
โอ้
ให้เข้าใจให้อยู่กับพระ ถ้าเองไปทรมานเองเจ็บเองป่วยนะเองไปฝึกแบบทรมานเนี่ยถ้ากรรมไม่ดีเองมาเนี่ยถามว่ามันจะเข้าไหม
ครับพร้อมเข้าเลยเพราะว่าเรา
พร้อมเลยท่านบอก
เปิดช่องไว้ให้เข้าเลย
เพราะนั้นบางคนปฏิบัติธรรมมันถึงเพี้ยนก็มีท่านบอก
ครับ
ขนาดสวดมนต์อยู่ที่ถ้ำเนี่ย มันยังสวดไม่เข้าเลย กรรมบางกรรมนะ อย่างปาณาติบาตเยอะๆอย่
อืม
างกรรม ฆ่าผู้มีพระคุณ
ครับครับ
ฆ่าบิดามารดาพวกเนี้ย ไม่เข้านะถ้าสวดจ่อๆยังไม่เข้าเลย กรรมพวกนี้มันแรงนะมันจึงดึง
มันปิดกั้นบุญเลย
ปิดเลยฮะ
ครับ
แต่ถ้าเราสวดปั๊บเนี่ยกรรมไม่ดีจะไม่มา ถ้าเราสวดติดต่อล่ะ
ครับ
กรรมไม่ดีอยู่อย่างเดิม
ครับค่อยๆดึง ครับ
อยู่อย่างเดิมเลย สายใยแห่งกรรมดีจักรพรรดิมีทั่วแผ่นดินเนี่ย มาอยู่กับเราตลอด
อ๋อ
ของเดิมอยู่อย่างเดิมนะจ๊ะ
ของไม่ดีอยู่เหมือนเดิม
ของใหม่เพิ่มขึ้น
ครับ
ใช้เวลาไม่กี่ปีหรอก สายใยมันก็ ไม่ขาดเพราะมันชิน
ครับ
จะชินย่ายเพราะพอเริ่มเพลิน พอเริ่มมีความภูมิใจพอเริ่มอธิษฐานอะไรนั้น
เริ่มได้
มันได้อย่างที่อธิษฐานมันก็เลยเกิดความภูมิใจ
อืม ครับ
เกิดอารมณ์ดี มีใครคุยเรื่องไม่ดีมันก็ไม่รับ
อืม
มันจะเข้ามาในสิ่งเรื่องดีใครมาปรึกษาเรื่องไม่ดีเรื่องโน่นเนี่ยมันก็จะไม่รับเพียงบอกแผ่ให้เข้าไปอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
นี้คลื่นดีเมื่อเข้าตลอดคลื่นไม่ดีมันก็อยู่อย่างเก่า
โอ
จบ้ไหม
จบเลย
ปัญหาอย่างเดียวมันทำยากแค่นั้นเอง ใช่ไหมล่ะ มันทำยากปัญหาอย่างเดียวมันจะจดจ่ออยู่ได้ยังไงอ่ะ
อืม ครับ
มันก็ต้องกินนอนสวดมนต์
อืม
มันต้องหาวิเวก มันต้องมีทรัพย์
ครับ
คนมีทรัพย์เขาก็ง่ายหน่อย
อืม
เราไปสร้างบ้านในป่าหรือหลีกคนไปแล้วก็ฝึก
ครับ เหมือนหลายคนเนี่ยหลวงตาเขามาเล่าให้ฟังว่า คืออดีตอ่ะเขามีปัญหาชีวิตเรื่องครอบครัวเรื่องการเงินคือเป็นทุกข์ฮะชีวิตเป็นทุกข์ จุดเปลี่ยนคือเมื่อมาเจอหลวงตามาได้สวดมนต์เนี่ยแล้วพอมาเริ่มอธิษฐานมันก็เริ่มมีช่องทางมีลู่ทางเหมือนชีวิต มันพลิกไวมากเลยมันเปลี่ยนไวมากเลยนะพอเปลี่ยนมันเปลี่ยนเลยฮะ
ถ้าจดจ่อมันเปลี่ยนเลยนะ
ครับ
เพียงแต่เห็นหน้าตู้เนี่ยถ้าตู้ทรงอารมณ์ดีๆเนี่ย ของเก่าเขามีอยู่แต่ของใหม่ไอ้ของเก่ามันมีทั้งสองด้านไง ตอนนี้ก็เสวยกรรมไม่ดีอยู่อะไรก็ติดขัดไปหมด พอเห็นหน้าตู้ปั๊บสายใยจากหลวงปู่จากจักรพรรดิ
ครับ
พุ่งไปที่เขา สายใยกรรมที่เขา กำลังนั่นอยู่ หลบ มันหลบเลยสายใยเข้าไปสักพัก ความดีที่เขามัน บันทึกไว้ในอดีตขึ้นมาต่อเลย
อ๋อ
มันก็ไวไง
ครับ อืม
มันไวที่ ความดีเขาก็มีอ่ะ
เขาก็พอมีอยู่
ใช่
ครับ
ยกเว้นคนไม่มี คุณไม่มีคุณก็ต้องทำใหม่ไง
ครับ
ปัจจุบันไปอนาคตเนี่ย
อืมแล้วเขาก็มาเจอผู้มีบุญคือคลื่นเขาก็เลยเปิด
ถูก
อืม
เจอขึ้นหลวงปู่เจอขึ้นจักรพรรดิเข้าไปจบเลย
ครับ โอ้โห